การ warm up โดยทั่วไปเนี่ยหลายๆคนจะตั้ง metronome แบบลักษณะของ 2 โน้ตต่อ 1 คลิกนะครับผมหรือว่า 4 โน้ตต่อ 1 คลิก เพื่อ warm up ของการเล่นโน้ตแบบ eight note หรือว่า 16 โน้ตนะครับผม ซึ่งผมไม่แนะนำให้ผู้เล่นที่เริ่มเล่นหัดกีตาร์เล่นใหม่ๆเนี่ยเล่นลักษณะแบบนั้นนะผม เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณส่วนของคุณเป๋ได้นะครับผม เพราะว่าคุณเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะฮะ ผมแนะนำให้ตั้ง metronome แบบลักษณะของการดีด 1 โน้ตต่อ 1 คลิกนะครับผม ซึ่งจะทำให้ส่วนเราตรงได้มากกว่านะฮะ โดยการตั้ง metronome แบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ตรงมากขึ้น คือเล่น 1 โน้ตต่อ 1 คลิกนะครับผม ฉะนั้นการตั้ง metronome ลักษณะแบบอื่นเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะครับผม เช่นกรณีที่เราตั้ง metronome บนลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้คือการตั้ง metronome แบบ eight note นะครับผม คือ 2 โน้ตต่อ 1 คลิก การตั้งแบบนี้เนี่ยทำให้โน้ตที่ไม่ลงพร้อมคลิกเนี่ยมีโอกาสเหลื่อมนะครับผมยิ่งเราเป็นผู้เล่นมือใหม่ๆเนี่ยส่วนเรายังไม่ค่อยดีนะผมมีโอกาสเป๋นะฮะ หรือการตั้ง metronome แบบ 4 โน้ตต่อ 1 คลิกแล้วดีดไป 16 โน้ตเนี่ย สำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยอาจจะทำให้ส่วนไม่ตรงได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ลักษณะของ 1 โน้ตต่อ 1 คลิก metronome เนี่ยเราจะตั้งให้เร็วหน่อย ให้ทุกคลิกของมันคือทุกครั้งที่เราดีด จะช่วยคุมเราได้ดีกว่านะฮะ ถ้านิ้วของคุณไม่มีแรง เรามีแบบเรียน warm up 33 บทที่จะเพิ่มกำลังนิ้วให้คุณ และมีแบบเรียน power chord พื้นฐานมากถึง 61 บท ให้คุณได้ฝึกซ้อม rhythm และจังหวะ รวมถึง 90 บทที่เกี่ยวกับการตีคอร์ดและการจับคอร์ด นอกจากนี้คุณจะได้เรียนทฤษฎีดนตรีมากถึง 50 บท สอนคุณตั้งแต่พื้นฐาน ยันการวางโครงสร้างเพลง และยังไม่รวมแบบเรียนต่างๆ ที่เราจะอัปเดตเพิ่มให้คุณในอนาคต โดยคุณจ่ายเงินเพียงแค่ครั้งเดียว ในราคาโปรโมชั่น 1,790 บาท เรียนกีตาร์อย่างผู้ชนะกับเราที่GuitarJump